ก็สำหรับน้องนะคะ mini size 8นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับย่าอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Chalita World นะคะ สวยใสสไตล์ย่า วันนี้นะคะ ย่าจะมารีวิวนะคะ น้องกระเป๋า 2 ใบนะคะ เป็นน้อง Chanel Boy นะคะ กับน้อง Chanel Mini Classic 8 นะคะ ซึ่ง 2 ใบนี้ย่าก็มีโอกาสได้ใช้งานนะคะ แล้วก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ใช้งานจริงนะคะ ก็จะมารีวิวนะคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะคะ แต่ละใบเป็นยังไงเนาะความจุ แล้วก็ การใช้งานอะไรประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ซึ่งย่าจะไม่ได้ลงอะไรลึกมากนะคะ เพราะว่าย่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มี ความรู้เกี่ยวกับกระเป๋าอะไรแบบว่าลึกซึ้งมากมายนะคะ ก็คือ ซื้อเพื่อความชอบนะคะ เพื่อความชอบของตัวเองเนาะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ย่าก็ขอเริ่มที่ Chanel Boy ก่อนนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะก็จะเป็น Chanel Boy Classic 10 นะคะ Medium นั่นเอง ก็ ไปดูกันเลยค่ะว่าจุของอะไรได้บ้าง ใส่ของอะไรได้บ้าง ปกตินะคะ ย่าก็จะไม่ได้จุพกของอะไรมากมายนะคะ ก็ จะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่า จะมารีวิวให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงเนาะ จุของอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สายนะคะก็ประมาณนี้ ซึ่งเปิดเข้าไปก็เป็นช่องโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็ มาค่ะ ไปดูความจุกันว่าจะใส่อะไรได้บ้าง 1นะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ XS Max เจลแอลกอฮอล์ card holder นะคะ กุญแจบ้าน ขาดไม่ได้นะคะ แมสค่ะ แล้วก็หวีนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นของนะคะที่ย่าพกทุกวันนะคะ ประจำวันเนาะ ไหนดูซิปิดได้ไหม ก็ปิดได้นะคะ สบายๆเลย การใช้งานนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ สะพายอย่างนี้นะคะ cross body เอ้ย สะพายข้างขอโทษค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ สามารถ cross body ได้นะคะ นี่เนาะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ สะพายอย่างนี้ได้นะคะ แบ่งเป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวย่านะคะ ย่าชอบนะคะนี่ ส่วนตัวย่าชอบแบบว่า cross body ไปเลยนะคะ เวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะติดอยู่กับตัวนะคะ อะไรประมาณนี้ก็จะไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะคะ ก็น้อง Chanel Boy ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูกันอีกใบเลยค่ะ นั่นก็คือน้อง Classic 8 นะคะ มินินั่นเอง ไปดูกันค่ะว่าจะจุของจะใส่ของได้เยอะเหมือน Chanel น้อง Chanel Boy หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ ขออนุญาตเอาออกมาก่อนนะคะ วางตรงนี้ อุ้ยร่วง ใส่ออกมาก่อนนะคะ ก็ โทรศัพท์ค่ะ อันนี้ 12 นะคะ Pro Max นะคะ Card Holder ค่ะ นี่ เจลแอลกอฮอล์นะคะ แบบซองนะคะ หวีค่ะ กุญแจบ้าน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ แมสนะคะ ปิดได้ไหมเอ่ย อ้าวว่าไม่ได้นะจ๊ะ น้องก็ปิดได้เหมือนกันนะคะ ก็ เดี๋ยวย่าจะสะพายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็สำหรับน้องมินิ8นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ถืออย่างนี้ได้นะคะ เก็บสายนะคะ อย่างแรกเลย ถือเก็บสายนะคะ ก็ถืออย่างนี้นะคะ เวลาไปดินเนอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ เก๋ๆ เนาะแล้วก็ จะดึงสายออกมานะคะ สะพายข้างนะคะ ก็น่ารักเหมือนกันเนาะแต่งตัวชิคๆสบายๆนะคะเสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็สะพายน้องนะคะคือแบบน่ารักเลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็ cross body อย่างนี้ นะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมินิรีวิวนะคะน้องกระเป๋า Chanel Boy 2 ใบนะคะที่ย่ามีอยู่นะคะก็มีน้อง Chanel Boy นะคะแล้วก็น้อง mini Classic 8 นะคะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปอะไรประมาณนี้นะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะอ้อก่อนที่ย่าจะลาจากไปวันนี้นะคะย่า มีของ3ชิ้นนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่ของย่านะคะ3ชิ้นนี้เป็นของพี่สาวนะคะย่าก็จะมาเปิดให้ดูเหมือนกันว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างซึ่งสองอย่างนะคะเป็นของ Chanel นะคะซึ่งใคร ที่ดู นะคะคลิปของย่าตอนเปิด วาซัน ตอนเปิดกล่องนะคะแกะกล่อง ตอนคริสต์มาสนะคะก็อาจจะเห็นไปแล้วนะคะก็ ใบนี้นะคะก็จะเป็นChanel นะคะ Mini O Case ซึ่งเดี๋ยวย่าจะเอามาให้ดู กันเต็มๆนะคะ ใบนี้นะคะก็เป็น Mini O Case นะคะอันนี้ของพี่สาวเนาะ ซึ่งใบนี้นะคะ โฮโล30นะคะก็ ใบนี้ Made in Italy นะคะเดี๋ยวย่าจะมาพูดให้ฟังว่าสองใบนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้นางได้มานะคะตอนช่วงคริสต์มาสเนาะ สงสัยนางมีปมนะคะกับ Mini O Case ใบนี้นะคะสีม่วง สีม่วงนะคะ ก็ข้างในก็ ประมาณนี้เลย ใบนี้ก็เป็นโฮโล30เหมือนกันนะคะก็ ย่าจะบอกว่า Chanel ช่วงหลังๆมาเนี้ยคือ ราคานี่คือพุ่งปรี๊ดคือซื้อไม่ได้เลยแต่ต้องไม่ได้เลยนะคะแต่คุณภาพคือถดถอยลดลง นี่นะคะย่าจะเอา2ใบนี้นะคะมาให้ดูนะคะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่า2ใบนี้เป็นยังไงนะคะซึ่งอันนี้โฮโล30เหมือนกันเนาะแต่ว่า ใบสีม่วงเนี่ยค่ะ made in Spain คือ ข้างในคือมันไม่เรียบอะค่ะ เห็นไหม คือเหมือนแบบว่า มันทำลวกๆไม่เหมือนไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแบบ เห็นคุณภาพของ Chanel แล้วคือแบบว่า ราคายูนี่คือแบบว่าพุ่งแรงมาก แต่คือคุณภาพยูนี่คือถดถอยมาก อันนี้นะคะคือ Made in Italy นะคะ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือว่า Made in Italy เนี่ยคือจะมีความแบบว่าแนบชิดกับกระเป๋าอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ หลวง ประมาณนี้นะคะ ก็ เสียดายเหมือนกัน ทำไมคือแบบว่าคุณภาพ quality คือแบบว่า ลดถดถอยอะไรขนาดนี้นะคะ ซึ่งราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอาทุกปีนะคะ จน พนักงานแบบเอ้ยจนแบบว่าคนทำงานแบบเราเนี่ยคือแบบว่าซื้อไม่ได้เลย ต้องเก็บเงินแล้วเก็บเงินอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายนะคะเป็น จาก Hermes นะคะ ไปเปิดดูกันเลยว่า เป็นอะไรเนาะ แกะไม่ได้อะ วันนี้หิมะตกนะคะ ขออนุญาตถ้าจะแบบว่ามีแบบว่าฟึดฟัด ทาดา ใบนี้นะคะก็ เป็นกระเป๋านะคะ ใส่เหรียญนะคะของ Hermes ใบนี้นะคะ Made in France นะจ๊ะ ก็ จะประมาณนี้เลย เอาไว้ใส่เหรียญนะคะ ก็ กิ๊กหูน่ารัก ก็ของ3ชิ้นนี้ก็เป็นของพี่สาวนะคะ ไม่ใช่ของย่าเนาะ แต่นางบอกว่าเอามารีวิวดูสิให้แบบว่าเพื่อนๆนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่า ชอบดูชอบชมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ3ชิ้น เนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะของวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ย่ามีกำลังใจนะคะทำคลิปต่อๆไปเนาะ นั่นแหละก็คอยติดตามดูนะคะว่าคลิปหน้าย่าจะพาไปทำอะไรกันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย